อืม
อ้าวไปแล้วเหรอพ่อหนุ่ม
โอ้ no ทำไมยิงมันไม่ตายวะ
รอดไหม
โอ้ยผมเข้าปากกินผมตัวเองแบบมองมัน อร่อยอร่อยเหลือเกิน ผมหัวแคน
อยู่ไหนเนี่ย
ยูวิ่งไปไหนอ่ะ อุ้ยอย่าเพิ่งลง
ทำไมเราไม่ได้จะลงเราจะทำแบบแม็ก แต่มันมาทั้งตัว
<laughs> มีคนโดดเลย เราต่อไปโดดไม่ได้นะ
เย้ย
ใครใครโดนฟ้าผ่าตายนี่
เฮ้ย เฮ้ย
ก็แย่
เฮ้ยโอ้โหโอ้อยู่เกือบไอ้เหี้ยเกือบ โอ้ถ้าอยู่โดดวิ่งไม่ทันนะเมื่อกี้กูบอกเลยตาย
ถ้า ถ้าถ้าได้ยินเสียงเจ๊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 ปล่อยถ้าได้ยินเสียงแบบ
อะไรอ่ะ
เหมือนมีอะไรดูดให้ปล่อยของทิ้งนะ
เอ้ย
เสียงเสียงอะไรวะ
เฮ้ยฟ้าผ่า โย่
เฮ้ยแม็กพึ่ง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  พึ่ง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 
เขี่ยเกือบตาย ทำไอ้ตัวด้านหลัง เฮ้ยมึงแดกเพื่อนกู ทำไม
เอาอยู่ตายได้ไงอ่ะ
ปลดไม่ได้ปลดสลักไม่ได้โอ้เย็ดแม่มึงแดกเพื่อนกู
เออเราโดนหักคอ
มึงแดกเพื่อนกู
ฮัลโหล
เฮ้ย
เอาไปไหนบาดา
ว่าอยู่น่าจะเป็นปุ๋ยไปแล้วแน่เลย
ยานจะไป โอ้โห
ไอเว้นกุญแจอุปกรณ์
โอ้โห แล้วหมอกแล้วหมอกควันเอ้าก็นึกว่ายานจอดเรียบร้อยแล้วเหี้ยเกือบลงทะเลแล้วกู
<laughs> มีคนจะเจลานิโมอ่ะ
เหี้ย เฮ้ย
ไหนวะ
กูว่าประมาณใกล้ตีหนึ่งกูไปนอนนะ
เออ ใครโดนแดกวะเนี่ย
เมื่อกี้อะไร หน้าต่อตาว่าที
เอากูตื่นแล้วเหรอกูฟื้นจากความตายเลยหรือนี่เฮ้ยไอ้เหี้ยใครกดรัวๆกูอุตส่าห์จะไปวางของจะติดดีกูอุตส่าห์จะไปวางของจะติดดี
แม่งโดนจ้วงต่อหน้าเราเลย
อย่าให้กูรู้นะว่าใครให้กูรู้นะว่าใคร เฮ้ยอยู่รักอะไรมาอยู่ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้ stream ดีไหมวะ
เออ เฮียอะไรกูเดินเฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
อะ เฮลเฮลไอ้นี่เฮลเฮล ก็อยู่ไหนเนี่ย อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้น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 ตัวเหี้ยตกอ่ะกูขึ้นกูขึ้น
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 อย่าเพิ่ง
เฮ้ย โอ้เอ้ยอ้าวเออก็ไปไอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ตัวอย่างวะ โอ้ไอ้เหี้ยเออดีแล้วไม่โดดมาไอ้เหี้ยเสียเวลา โดดทำเหี้ยอะไรเสียเอ้าเสียเวลาไป อ๋อเอายูไปด้านล่างได้ไง ยู
ไอโย ไอโย
อะไรไม่รู้แปลก
เราไม่ไปแล้วกัน
แล้ว อยู่ ไอ้เหี้ยจี้ทั้งวันจี้ทั้งคน
โอ้ย
เออเออ
ไม่ เป็นไงหัวเราะคนอื่นไปเยอะ แม่งแล้ววิ่งหนีตัวเจ๊เนี่ยมา
แม่งไอ้เหี้ย
ไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยเสียงปืน ไป
วืดทุกดอก แม่งแล้วแล้วใครเจอ
แม่งก็ไม่อยากด้วยเราเหี้ย
เราเจอไอ้เหี้ยแล้วเราวิ่งหนีไป
แล้วดูอยู่แล้วอยู่ดูโดด
เอาก็ไม่มีทางหนีแล้วว่าแล้วก็เลยแบบ
ดู ดูโดดโอ้แบบ
นั่นแหละนึกว่าจะโดนแม่งเลย
ใจเย็นดีโอ้ย และและอ่าน ไอ้อาเก็บกูตก
เสียงไอ้อาร์แม่งคนสิ้นหวังเมื่อกี้
เสียงไอ้อาไม่งปิดไฟแล้วไม่งอ่ะ
ไม่ ไม่ ไม่เสียงกรีดเสียงกรีดกูกูตกใจ
เอาเหรอ
อาไม่ปิดไฟไม่งโดนเลย
ไอ้เหี้ยเสือแตก
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยเมื่อกี้กูตกใจลั่นห้องเลยอะ
แต่ละคนนี่โคตรรั่วเลย
ตกใจมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็ดูมันจะสแกนหลังมึงไอ้เหี้ยมันเดินแบบเดินมาตุ๋ยหลังมึงเลยอะอามไอ้เหี้ยลูกกูตกใจไง
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก กู
โอ้
กู
คือ
แล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะเมื่อกี้มันทหารไอ้นั่น
เฮ้ย ไหน ไหน เฮ้ยเฮ้ยระวังรถกิ้งรถกิ้ง หนีหนีหนี
เฮ้ยแม่งหัวบนหัว โอ้
เนี่ยมึงวิ่งหนีกูมา
เฮ้ย โอ้
ทางไหน ทางไหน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 
วิ่งวิ่งวิ่ง ไอ้เหี้ย เราจะออกไงอ่ะไม่ทราบ